สบายดีป้าลุง ปอกกะส่งน้องเยี่ยมคือเก่า มื้อนี้มาส่อนละฮวกกับน้องมิว
เอาบ่เฮ้ยกะปู
เอาโลด ละฮวก อันนี้หากะส่อนขึ้นมาเมื่อกี้นี่ บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนส่อนป้าลุงเอ้ย มีไผเป็นตากล้องให้ เพราะว่ามาสักกันสองคน โอ้ย เมื่อย <laughs> ให้น้องมิวเป็นคนเก็บ ฮุบแล้วก็เมือต้มน้ำฮ้อนลวกอยู่เฮือนเนาะ เพราะว่ามันโตน้อยมันใส่บ่ได้ดอกเว้ย มันก็เลยแต่ฮุบเอา
ใส่ยาก
มันใส่ยาก บางครั้งสิเอาน้องเดียวแล้วก็พากันเมือนั่นแหละ
เป็นแข้งเป็นขาเบิดเลย
ละฮวกเขียดตะปาดกับละฮวกกบ ละฮวกเขียด บางคนเขาเจ้าก็บ่กิน แต่ว่าคนในบ้านกินทุกคน
บ้านใหญ่อันนี้เขาอันน่ะบ่กิน
ไผบ่กิน
เมียลุงเอียหั่นน่ะ
อ๋อ เขาเจ้าบ่กิน แต่ข่อยเนี่ยเลือกเป็นบางอย่าง แนวข่อยบ่กินนี่ก็หลายเติบอยู่
อยู่ในหนองแล้วผัดหลาย แล้วเราบ่กินแล้วผัดหวง
<laughs> เฮาก็แปลกอยู่ได้ บ่หวงอันบ่กินเอาคือหวงวะ
แต่ละปีบ่เคยไปส่อนได้จักเทื่อ
เราบ่ให้ไปส่อน เราเมือแล้วก็ลอยได้บ่ ที่รักอยู่นี่ว่าซั่น <laughs> สุดท้าย <laughs> ก็ต้องไปขอลาวซะก่อน มาขี้ฮ้อยกันหลายที่หนองเรานะ <coughs> ตอนเที่ยง บ่แม่นตอนเที่ยงละ ตอนนี้ก็สิเข้า 4 โมงแล้ว 3 โมงกว่า บ่ได้ถือน้ำมา หิวน้ำแล้วเด้
ว่าสิไปบ่ไกล เขาเจ้าไปส่อนเอาก่อนซะ
เขาบ่ส่อนคือมื้อนั้น เฮาส่อนนะ คืออยู่ดอก ม่วนผัดตั๋วซะบ่ น้อง
ส่อนพร้อมได้เนาะ
เออ
บ่มีปิงก็ว่ามีปิงอีกอันนั้นก็ได้ แต่บ่มีปิง
บ่มีก็ตั๋วให้แล่น คือกับอันไปส่อนกับจุงเหมือนกัน ย่านกันแล่นปิ๊ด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  ย่านมันจับหั้นนะ ได้หลายเติบเลยลุงเอ้ย เอาอีก 2-3 บาทก็พอกินแล้วนะ ขอโตไปส่อนก่อนแป๊บหนึ่งป้าลุง หนองก็กว้างเติบ ส่อนขึ้นมาแล้วป้าลุง เฮ้ย แมงดา แมงดา
ฮะไปบุกโตแล้ว
เอา ขูดเจ็บตัวเนี่ย
ครับ
เมื่อยว่าสัน
ออกไม่ได้อันนี้นะเพิ่นออกเป็นอยู่
เอาเสือนะสอนซองนะ อย่ามันตอด
โอ้ย
อะไรมันออก เออ <laughs> ค่ะกินแน่นะ
โอ้มีแต่ขี้ดินว่ะ โอ้ยแมงดา
เด้แมงดาหน่อย
โอ้กุ้งตัวใหญ่อะไร
ตัวน้อยมัน
ขี้แตก
คนเขาเจ้าก็กินได้ ก็เป็นแกะทรายเด้
โอ้ย แม่เฮาก็ยังกิน เอาไปเอามาไปสอนละฮวกบ่ได้เอาเก็บแต่เอกไปมกเพราะว่า
เสียบเลย
มันก็บ่แสบเท่ายามแล้งเลยเห็นเนาะ
เลือกออกคักๆแต่เมื่อก็ได้เลือกอีกกับซอง
เราได้ก็ได้เลือกอยู่แล้วนี่นะ
เมื่อบ่วันนี้
เออ
พอแล้วเนาะพอกินเลย บ่ต้องเอาลายว่าซั่น <laughs> เอาไว้กินแต่หนา แล้วก็จะเอาคือไปไวมาไวแท้ได้อีว่าเด็กน้อยสองตัวนี่ <laughs> ฮ้อนว่ามื้อนี้ฮ้อนฮ้อน คือก็ฝนสิตกนี่แหละไปลุงเอ้ยเมื่อวานก็ฝนตกบ่แห้งๆนึง
แต่ว่าข้าวเดียวหนึ่งเนาะ
เออแต่ว่าข้าวเดียวแต่ว่าน้ำในเฮือนเฮาน่ะหงบ่ถีบ
จนไล่เข่าตารางเฮ้ย
เออ
ให้แม่นเฮิงน่ะได้ไปจับอึ่ง
ว่าแต่เฮิงก็หันไปจับอึ่งอีหลี
ข้าวเดียวยังหนามไร้ทางเลย
ล้างแยงแล้วพากันเมื่อบัดนี้ไปลง บ่ได้ถ่ายตอนสอนเนาะน้องก็บ่กว้างมาได้ดอกปะลุงเอ้ย ฝน น้ำมันก็อยากบกไปเลย ข้างก็น้ำไม้ มันสอนอยู่แคมห้อง อยู่ลุมนั่นก็เป็นห้อง ขึ้นไปเทิงนั่นก็เป็นนาเขาเจ้า น้องมิวกุแยง มาเบิ่งปะลุงมานี่ ได้หลายเติบมีแต่ละหัวก แกแมงดาตัวหนึ่ง จักหน่อยแดดจักหน่อยบดเนาะ จักหน่อยแนวใด ฝนสิตกอีกบ่
เบี้ยผักขะแยงบ่วะ
ตามนี้ แม่นบ่ เบี้ยผักขะแยง เออ นี่เด้ นี่ ป้าลุง เบี้ยผักขะแยง เออ เถอะนะ เอาลงมาเก็บเอาตามนี่ พู้นน่ะ เบี้ยบักหลายๆ นี่
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
นี่นะ มีแต่เบี้ยผักขะแยง
ไปเก็บกับน้องเวิร์กมื้อนั้นนี่น้อย
ไปเก็บอีไส
หน้าปะทวนหลายๆ หนักน้อย
บ่ มีติ
มีผู้ให้
ว่าโธ่ เถอะนะเอาก่อนเถอะ ว่าสิไปหาหน่อไม้อีกได้มื้ออื่นนี่ ไปเท่าใดก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง <laughs>
ไปได้มื้ออื่น มื้ออื่นต้องเฮียนอีกเว้ย
อยากไปนำแต่ไปโรงเรียนเนาะ
ใกล้สิปิดเทอมแล้วแหละ
ใกล้สิปิดเทอมแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็เฮ็ดสงกรานต์ล่ะ พ่อแม่นั้น โรงเรียนประถมก็บ่เฮิงก็ปิด ม.ก็บ่เฮิงก็ปิดคือกันแล้วเนาะ เหลือแต่ ม.7 แหละ ม.7 กับ ม.4 เขาเจ้าเซ็งใบประกาศ
เหลือเดือนหนึ่ง
ป้าโถ บ่เป็นหยัง เฮาก็พักก่อน ฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องเยี่ยมแหน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี